สวัสดีครับเด็กน้อย วันนี้เราอยู่กันใน map 6 โมงเย็น What the 6 โมงเย็น แบบนี้ถูกสร้างด้วยคนไทยด้วยนะฮะ โอ้ โคตรจะคนไทย จ้า อะไรครับเนี่ย โอ้ อุ้ย โอ้ เข้ามาละ แล้วยังไงต่อ ผมจะเป็นตัวละคร หญิงแล้วกัน ฮะ เล่นยังไงอะแล้วนั้นเราตามเพื่อนไปก่อนละกัน นี่ปะ ล็อบบี้ single multi ไม่เอาไม่เชี่ย multi อยู่แล้วไม่อยากเล่นคนเดียว กูกลัวผี เฮ้ย <laughs> Little Giant นะ ยักษ์จิ๋ว นายไปด้วยกันไหมปลื้มโอเคไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันมาเพื่อน เย้ เรามีเพื่อนไปแล้วคนหนึ่ง ปลื้มโอเค ไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันไปได้ไกล มาแล้ว มีปุ่มวิ่งด้วย cutscene นานเวอร์ เชียร์พอลสตูดิโอ presents อุ้ย intro เขาทำมาดีนะทำเป็นเล่นไป ไม่ธรรมดา6 โมงเย็น ในโรงเรียน80 ปี This game has jump scare and flashlight โอเคครับ เฮ้ยผมปรับกราฟิกสูงไปปะ <laughs> มันจะ lag ปะวะ
พรุ่งนี้มีกีฬาสี ฉันต้องอยู่ช่วยงานที่โรงเรียนจนตอนเย็นเลยวันนี้เนี่ย
เฮ้ยภาคไทย พรุ่งนี้อะไรนะมีงานกีฬาสีใช่ไหม เฮ้ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
ครับ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
โอเคครับป้าโอ้ยมึง มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ฉันลืมแท็บเล็ตไว้บนห้อง
อะไร
ต้องรีบไปเอาก่อนกลับบ้านละ
นี่เสียงใคร เฮ้ย อีเพื่อนกูหาย เฮ้ยกูกลัวผีบอกกูกลัวผี Get the table from the third floor อ๋อมาชั้น3ห้องนี้เหรอ 6/1ใช่ห้องนี้
อะไรวะเนี่ย
ฮะฮะ ปิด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 
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ฮะ ฮะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อย่า แล้วกูทำไงอ่ะแล้วกูทำ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
แล้วกูต้องทำยังไงฮะ
กระดาษอะไรเนี่ย
วิธีเอาตัวรอด ฮะฮะฮะ สีแดงจะปลอดภัย ห้องอ่ะฮะ นำเศษ ผมผสมตะปูไปเผา อะไร ห้องนี้ปลอดภัยเพราะห้องนี้มียัน แล้ว ยังไง โอเค 6/1 จะเป็นห้องที่ปลอดภัยงั้นเราเปิดประตูทิ้งไว้เลย มาอันนี้5/2ห้องนี้ล็อก เฮ้ยกูกลัวกูต้องทำอะไรต่ออ่ะบอกให้กูหา ไฟไลท์ไฟกับเบิร์น เอาเผาเอ้ยเอาผม นี่อ๋อนี่ม.5/1 ห้องนี้ปลอดภัย ทำไมโทรศัพท์กูสั่นอ่ะไม่เข้าใจ แล้วกูต้องไปไหนเนี่ยครูมันดักอยู่ตรงนั้นน่ะ ห้องนี้ล็อก กูต้องไปห้องไหนกูไม่อยากเล่นแล้ว ห้องน้ำหญิง อ๋อนี่ไงผมกับตะปูอยู่นี่ ให้เอาอันนี้ไปเผา มันเพิ่งลงไปหรือเปล่าเฮ้ยไม่มันอยู่นั่น มันยืนอยู่ เฮ้ย กูเอื้อมกับมึงจนกูไม่กลัวแล้วเนี่ยไป โฮโฮโฮ อะไร มึงเข้ามาได้ไงเนี่ยมึงหลอกกูไม่ได้เนี่ยมึงบอกห้องแดงจะปลอดภัย มันหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ เอ๊ะหรือมันบั๊ก เอ๊ะหรือมันบั๊กอ่ะงั้นกูไปละ ห้องนี้ล็อกไปงั้นวิ่งไปชั้นบนดีกว่า ไว้ ไปชั้นบนละบั๊กอยู่งั้นละมึงอะ จะเอ๋ไม่มี ดีที่ผีมันบั๊กดีแล้วกูรู้คนดูไม่ชอบแต่กูชอบ ปาลงไปชั้นล่างนี่ก่อน ไม่มีอะไรใช่ไหมชั้นล่างอะอย่านะ ห้องนี้เปิดได้ เฮ้ยเจอแล้ว ไฟแช็ก จุด เผา555อะไรเสียงอะไร กูต้องหาเฮ้ย กูต้องหาผม อีก2อัน ห้องนี้ปลอดภัย4/3มีผมไหมผมกับตะปู ผมกับตะปู มันยังบักอยู่สบาย เฮ้ย ล็อก ล็อก ห้องนี้เปิดได้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงดังจัง หรือผมไม่ได้มองว่า โอ๊ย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  ติดพุงแค่เกมเดียวก็พอแล้ว ออกไปข้างนอกมึงก็ออกไปข้างนอกสิมึงจะอยู่ทำไมเรามึงก็เห็นอยู่ว่ามันมีผีอะ4 ทับ 4อะไรแดงๆวะเฮ้ย ไม่เสียงมันดังจังอะ เก็บดิเอาไม่ได้เหรอเราน่าจะต้องเอาไปเผาทีเดียว น่าจะต้องเผาทีละอันนั้นเหมือนเราจะเผาทีเดียวไม่ได้เผา เมื่อกี้เราเข้าไป4/4ห้องนี้ อะไรมันเสียงมันดังจังวะ โอเคอันสุดท้าย now เรียบร้อยหุย ประตูล็อก เฮ้ย
ทำอะไรอยู่คะ
คำหับ
มัน ไปแล้วใช่ไหม
Walk to guard house เฮ้ยกูจะได้กลับแล้วเหรอ การ์ดอยู่ไหน การ์ด ฮะกูตัวกูเป็นผู้หญิงแล้วทำไมกูเสียงเหนื่อยเป็นผู้ชายเนี่ย วิ่งเร็วๆกูกลัว การ์ด การ์ดช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ผมเจอผี
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
ใช่ครับ
คุณรู้อะไร เล่าให้ฉันฟังได้ไหมคะ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
เพลงโคตรลิเกเลย
เวลา 18 นาฬิกา
อ้าว ทายงี้เลยเหรอ มันง่ายไปปะ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
อุ้ย Twilight
เปิดประตูให้ฉันออกไปได้ไหมคะ
Time of Twilight
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
โอ้ยไอ้แก่
แล้วทำไม คุณไม่ไปเอามันด้วยกันกับฉันล่ะ
เออ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ก็ได้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
โชคดีล่ะ
กูนอนกับมึงก็ได้กูไม่กลับบ้านก็ได้กูไม่ไปแล้ว ตึกอะไรนะทยองทองใช่ไหม กูไม่อยากเล่นแล้วอะไรเนี่ย ครัวอะไรนะสมอนสีก็อีกตัวหนึ่ง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ตึกเฮียนี่ใช่ไหม อ๋อเปิดตรงนี้ กูนอนกับยามไม่ได้หรอ ต้องกดลิฟต์ไปได้หรือขึ้นบันได ชั้นนี้ชั้นสุดท้ายแล้วปะ ฮะ กูขึ้นมาผิดที่ปะอ๋อต้องเปิดตรงนี้ ห้องนี้ไง ห้องนี้ เดี๋ยวไม่ทันเปิดเลย พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัด กลับมาเมื่อลืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ห้องหน้าต ห้องนี้ปะ ห้องเวทีนี่ไง Dance Party Room ผมฝากกุญแจ ห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ ไปสัมมนาต่างจังหวัด
แสดงว่าไปถึงเวทีหรอโอ๊ย จะบ้าตาย
เอางี้ดีกว่าสมอนสีไม่อยู่ใช่ไหม ไปไหนต่อเนี่ย ให้กูเดินไป ฮะ ให้กูไปตึกที่กูเพิ่งออกมาเมื่อกี้ ตึกที่มี ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ตึกนี้ไม่ใช่ตึกสมอนสี อุ๊ย
นี่มัน นี่เป็นที่เล่นบาสเก่งจนหัวใจวายตายไม่ใช่เหรอ ไม่จริง ไม่ใช่
ทำไมมึงไม่นอนกับยามเรา กูฟังมึงไม่รู้เรื่อง อะไร นี่ฮะ Get the key in the lab กูเดินออกไปไม่ได้ด้วย เฮ้ย มันมีเสียงเดิน ที่ไม่ใช่เสียงกู แล้วแลบมันอยู่ชั้นไหนอะ ห้องน้ำชาย ห้องพยาบาล ไซแอน จุก ไอ้ไก่ อย่าตามได้ไหม energy กูหมดอ่ะมึงขี้โกงมึงไม่มี energy อ่ะไอ้เดี๋ยวกูทำมึงบ้างเหมือนสมอนสีแล้วไอ้ ทำไมยังได้ยินเสียงมันชัดอยู่เลยวะ ใช่ไหม เนี่ยเสียงโคตรชัดเลย วิ่ง แล้วขึ้นมาชั้นนี้ได้ มาไดีนเสียงเดินแล้วแฮะ โอเค เฮ้ยบ้าน่ะ ชั้นสองไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแลบมันอยู่ชั้นไหนอะแลบมันก็ต้องเป็น โอเคตอนนี้มีเสียงเดินละ ห้องปฏิบัติการ ลองเข้าดูก่อนเฮ้ยนี่ใช่ปะนี่ใช่ไหม เจอแล้ว go to back พยมทอง โอเคขากลับไม่น่าอะไรหรอก พยม
คุณโทรมาได้ ทำกูแทบจะแย่
แล้วไง go back to unlock the dance อ๋อเราต้องกลับไปพยมทอง เพื่อที่เราจะไปเข้าห้องเวทีใช่เราต้องไปที่เวที ปีนข้ามได้ด้วย นี่ห้องประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ถ้าจำไม่ผิดเวทีมันอยู่ชั้น2นี่ถูกไหมห้องการเงินห้องนี้ขึ้นไม่ได้ ห้องทะเบียนหรืออาจจะต้องขึ้นฝั่งนู้น งั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อน ไม่เอานะเจอผีนักบาสแล้วกูต้องมาเจอผีนางรำต่อไม่เอานะสมอนสีตัวเดียวก็พอแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดมันอ๋อเออถูกละเราต้องไปชั้นบนสุด ห้องทัศนศิลป์ นี่ไงเวที เย้ โอ้กูกะเลย แม่ง เบิ่มเบิ่มคือลือเลยอะ ชี้มาหากุญแจด้วย ใช่ไหม เก็บแล้วเก็บแล้ว ปล่อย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 ผมไปปล่อยผมไปขอร้อง ขอบคุณครับ อย่าตามมานะไม่ตามหรอก แต่ใหญ่นะ เมื่อกี้ นี่ห้องคณิตศาสตร์ เดี๋ยวก็มีอีก อ่ะจริงๆเดี๋ยวก็มีอีก นี่มันห้องไม่ใช่สมอนสีห้องภาษา มีทุกห้องอ่ะ ครูจะรอ
นั่งก่อนสิ
เอานั่ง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 
สวัสดีค่ะคือแบบว่า หนูมาเอากุญแจค่ะ
เฮ้ยครูใจดี
ได้สิ แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
มาเถอะคณิตอะ
ง่ายนิดเดียว
It's easy
ลองทำดูสิ ได้จะมีรางวัลด้วยนะ
ครูผมฟังครูไม่รู้เรื่องว่ะแต่ก็พอรู้ว่าให้ทำข้อสอบอะมาเถอะ มายังไงต่อ ไหนโจทย์อะ เกมบั๊กบอนี่ ครูผมเล่นมาไกลแล้วครู
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ครู เกมบั๊ก ไอ้ครูเหี้ย ครูไหนข้อสอบผมอะ กูเล่นมาตั้งนาน สมอนสีสมอนสีเดี๋ยวมึงเจอกู